สวัสดีครับวันนี้อยู่ในรายการของ sos Game Show นะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Pixelmon Hunter นะคะผมได้เล่นถึงเลเวลสี่แล้วเราจะมาเล่นกันในคลิปนี้ถึงเลเวลหกนะเพื่อจะปลดล็อกตัวนี้ อ่า แล้วก็ตัวนี้เราก็จะจับกันด้วยนะคะ อ่า แล้วก็ในคลิปต่อไปเราก็จะมา จับไอ้กาเบิกกับไอ้ แบทบล็อกนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปไฟกันเลย เกมนี้เป็นเกมที่แบบเพิ่งออกนะครับ มีอาวุธแบบเหมือนไหมครับ วันนี้เราไปเล่นด่านไฟท็อปกัน ไปเลย ตูบตัตุตูตุ น อ่าไปกัน อ้าวไม่มีคนเล่น สังงั้นไม่มีคนเล่นด่านนี้นะครับ ต่อเราลงไปไฟด่านอื่นอ้าว อ่าต่อกันนะครับเมื่อกี้มันเป็นคลิปนี่เราจะไปเล่นด่าน Deep Forest ไปกันเลย โอเคเนี่ยตัวนี้ผมใช้นะครับแต่ร่างสุดท้ายตัวนี้ร่างสุดท้ายหาแบบจับยากมากนะครับ รู้สึกจะไม่มีเลยมั้ง อือหือ ในเซิร์ฟเล่นกันสองคน เอ็กเพา โอ้โหตายแน่ เนี่ยครับคาถา อืมทุบทุบ เอ้า ตายซะงั้น เราจะใช้หมาป่าครับตีโคตรแรง หมาเราจะตีมัน อือหือ ไปไปหมา โอ้ยขอโทษนะคะ ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น อืม ไงอืม โอ้โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ที่ขุดมันแรงเกินไป อืมอืมอืม อืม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  คาถาอืม อืม อืม เอ้าตาย โปเกมอนเรียกด้านล่างเลยนะคะ ไปไป Run away run away ไม่ไม่ไม่ใช่ตัวนั้นไม่ใช่ตัวนั้น ไอ้นี่อืม หมา หมาแล้วเป็นไร ตาย อืม อืมอืมเอ้าเนี่ยทำไมเราฟาดไม่โดนมัน เอาเป็นบั๊ก เป็นบั๊กนะคะ ผมว่าคลิปนี้คงเล่นไม่จบด่านแน่เลย มีคนเล่นคนนึง มี เรียกฮีเตอร์ออกมาฮีเตอร์ ฮีเตอร์เป็นธาตุแทง นะ อืม headshot นี่เห็นไหมเห็นไหม ตีโคตรแรง ไออันนี้ตีเร็วนะครับแล้วก็แรงด้วย มันก็จะเกิดใหม่ ตรงไหนไม่รู้ เออรู้สึกเราแหลก นี่นะครับอยู่ที่ด่านสโตนเอจ นี่ ไงไงไง ไอไอตรงนั้น ลิงแล้วก็ ตีตีมัน อืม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  อืม อืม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  อืมอืมอืม อืม ตีตีมันตี อืม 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 ยังไงยังไง ตรง ตรงคาถานี่จะเล็งได้ไกลนะ อืม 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 ตีมัน ตีมัน อืม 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 นี่นะครับ เราก็จะตีไปเรื่อยๆ อืม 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 ตัวนู้นตัวนู้น
เอาแล้วเครื่องป้าหายไปไหนครับ
เออ เครื่องฟ้าอยู่ด้านบนครับ อืม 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 ตี อ้าว ไอตัวของเราก็ตาย ปิกาจู ชื่อปิกาจู ถ้าเราจะตีไอปิกาจูไป เอ้ย ตีไม่โดน ดันไม่โดน อืม อืม ค้อนเอาไว้ตีไกลอย่างนี้ อืม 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 อืม
อาบน้ำ
อืม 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 โอ๊ะ ตาย โอ้ย ขอโทษนะคะ หมา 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 อืม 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 เอ้า อ้า ชนะ อ๋อ ใช่ครับ วันนี้เป็นวันเกิดผมนะครับ อ่า วันนี้วันที่สองมกราเนาะ วันเกิดผมใครจะส่งคำอวยพรอะไรมาก็ได้นะครับ เอ้ย เร็ว กด มันต้องกดนานหน่อยนะ ต้องกดหลายๆที อ่า อืม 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 อืมอืม อืมเนี่ยครับเนี่ยครับคาถานี้ ฟาดไกลค่ะสำหรับตีไกลก็ดีพอสมควร ผมแต่ผมอยากได้คาถาไฟฟ้านะคะ ตีเร็วมาก เร็วเร็ว อ้าว ไม่ได้เหรอเพิ่ง อืมอืม อืม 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 อ่ะตายตายมันตายแล้วมันตายแล้ว ตัดจัดไอ้นั่น อืมอืมอืม อืมฟาดฟาดมันฟาดมัน อืม อืมฟาดฟาดฟาดมันฟาดมัน คาถา อืมนั่นนั่นไอ้นั่น เนาะตายนะครับ อือหือ เนี่ยใช้ใช้หมาหมาหมาตีแรงมา อืมอืม ไอ้นี่ อืม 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 อืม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  อืม อ๋ออ้าว เราได้อันดับต่ำสุด อันนี้ขนาดผมมีโปเกมอนโหดๆนะครับยังแพ้ อันอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปซื้อชุดเกราะมาเนาะ จะเป็นชุดเกราะอะไรก็ได้ ไงยังไงนั่นไง อืม อืมอืม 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 อืม อืมอืมหลับ โปเกมอน โอ้โหโคตรยากเลย เอ้า อืม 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 เราเรายังได้อันดับหนึ่งอยู่เรายัง ไอ้นั่นรู้สึกจะติดบั๊กนะครับ เฮ้ยยังไงยังไง อีกคนนะ อืม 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 ยังไงยังไงฟาดฟาดมันอีกทีอีกที อ่านั่นแหละสแมัชไปอีกตัวอ่ะผมยังได้ วิวีวิวี ไหนไหน ไงไงไงวิวี วิวี ไม่ไม่ อืมอืมอืม หืมโปเกมอนเราหลับไปด้วยเลยนะครับ เจ้าของตายโปเกมอนหลับไปด้วย อืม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  อืมอืมอืม โอเค น่าจะชนะอยู่ โอ้ชนะแน่ครับ เหยียบเหยียบหัวหมา อืม วันนี้ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย